จีซูลิซ่าพี่น้องคู่นี้นะคะ ตัวติดกันตลอดค่ะ คอย support กันอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เราก็รอดูอยู่เหมือนกันนะว่าลิซ่าเนี่ยจะมีแวบๆนะคะ ไปหาพี่ซูนะคะที่กองถ่ายละครซีรีส์ Snowdrop หรือเปล่า เพราะว่าพี่ซูก็เหมือนกับต้องไปคนเดียวเนาะไปถ่ายละครคนเดียวอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าน้องลิซ่าเนี่ยช่วงนี้ก็จะยุ่งๆใช่ไหมเพราะว่ามีถ่ายของ Youth With You ซีซั่น3นะคะที่กำลังจะออกอากาศในอาทิตย์หน้านี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตารางงานของทั้งคู่เนี่ยยุ่งมากๆเลยนะคะ แต่แล้วค่ะก็มีโมเมนต์นะคะที่ต้องบอกว่าเหมือนโดนจับได้อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะผู้จัดการค่ะของคุณยูอินนานะคะที่ถ่ายซีรีส์ Snowdrop ค่ะร่วมกันกับจีซูด้วยนะคะ เจ้าตัวค่ะก็มีการมาโพสต์นะคะว่าได้ของขวัญค่ะจากพี่ซูนะคะ ส่วนทางด้านทีมงานค่ะก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มีการมาโพสต์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าได้ของฝากค่ะจากทั้งจีซูแล้วก็ลิซ่าด้วยนะ ก็เป็นถุงสีดำใบใหญ่แบบนี้เชียวค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าข้างในนั้นเป็นอะไรนะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะมีการแท็กถึงทั้งจีซูแล้วก็ลิซ่านะคะ ซึ่งพอมานั่งดูแล้วเนี่ยก็คิดว่าเจ้าตัวนะก็ไม่น่าจะเคยร่วมงานกันกับแบล็คพิงค์มาก่อนนะคะ เลยให้นึกสงสัยค่ะว่าเอ๊ะนี่ทีมงานนะทำไมถึงต้องแท็กถึงลิซ่าแบบนี้นะคะก็น่าจะแปลว่าต้องเคยเจอกับลิซ่ามาแล้วเลยสินะ แบบว่าลิซ่านะคะย่องเงียบนะคะไปหาพี่ซูที่กองละครมาก่อนแล้วหรือเปล่านะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะแบบว่ายุ่งๆนะเพราะตัวเองก็ต้องถ่าย Youth With You ซีซั่น3อยู่ใช่ไหมก็อาจจะมี เป็นของขวัญของกำนันอะไรอย่างเงี้ยไปฝากทีมงานนะคะ เอาใจนะเผื่อเขาจะช่วยคอยดูแลพี่ซูแทนตัวเองก็เป็นได้นะคะ แต่พี่น้องคู่นี้ค่ะ คือทั้งคู่เนี่ยคอย support ซึ่งกันและกันนะคะอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะเพราะเท่าที่เคยเห็นอย่างตอนที่ลิซ่าถ่าย Lily Dance 4นะคะ ตอนนั้นเนี่ยพี่ซูก็ไปนั่งเฝ้าด้วยนะ แม้ว่าจะดึกดื่นเที่ยงคืนนะคะ เธอก็ไปอยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะ หรือว่าอย่างตอนนั้นที่โซมีเนาะรุ่นน้องในค่าย YG ค่ะ ก็มีการออกผลงานเพลงนะคะ ทั้งคู่ค่ะก็จูงมือกันนะไปเป็นกำลังใจให้กับรุ่นน้องนะคะ คอย support กันเหมือนกันนะคะ ก็เลยคิดว่างานนี้ค่ะ ถ้าเกิดแบบน้องลิซ่าพอมีเวลาว่างหรืออะไรเงี้ย คงจะไม่พลาดเนาะที่จะไปเยี่ยมกองถ่ายนะคะของพี่ซูเป็นแน่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นโมเมนต์นะคะที่เกิดขึ้นค่ะเขามีการแท็กถึงน้องลิซ่านะคะ ก็เลยทำให้คิดว่านะคะน่าจะ เป็นการส่งกำลังใจเนาะเพื่อที่จะ support ซึ่งกันและกันนะคะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ ไม่แน่ค่ะ เธออาจจะย่องเงียบนะคะไปหาพี่ซูก็เป็นได้ค่ะ เพราะว่าพี่ซูไปถ่ายละครอยู่แค่คนเดียวเนาะก็อาจจะกลัวพี่เหงาก็เป็นได้นะคะ ก็เอาเรื่องราวค่ะมาฝากแล้วกันเนาะก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า